มื้อกลางวันของเรา นี่ค่ะ nangnaree สั่งมากินที่บ้านเลยนะคะวันนี้ เพราะว่า คนเยอะมากเลย ต้องแบบ รอคิวนานมาก แล้วก็ ไก่หมดนะ
อ๋อเหรอ
นี่ค่ะตำปูม้า ซื้อมาให้พ่อเฒ่าเลยตำปูม้า แล้วก็จะพาพ่อไปตัดผมร้านที่เจ้าตัดประจำอ่ะ
อือฮึ
แล้วก็ร้านนั้นเขามีเย็บกางเกง รวบเอาขากางเกงไปตัด
ซื้อกับข้าวมากินด้วย
เจ้า แล้วกลับมารับเด็กพอดี นี่ดูตำปูม้านี่ อันนี้ตำหมูยอของเจ้านะ ตำปูม้าของพ่อ ปูปลาร้าของค่อย แล้วก็ส้มตำวันนี้ไม่ใช่ส้มเอ้ยไก่ย่างวันนี้ไม่ใช่ อันนี้นะ ไม่ใช่ไก่อบโอ่งนะแต่เป็น
วิเชียรบุรี
ไก่วิเชียรบุรี ตัวละ130 บาท ไก่วิเชียร โอ้แต่หนังมัน ไม่ไหม้เนาะแต่ร้อนอยู่นะ อุ่นๆอยู่นะ น้ำจิ้มไหมเดี๋ยวถ้วยใส่น้ำจิ้มให้ กินกับน้ำจิ้มบ่ โอเค
นี่เลยของพ่อปูม้ากินดิบๆพ่อ กินเลยครับ รอไก่หน่อยครับรอกินเลยมารีไปเอาน้ำจิ้มเฉย
พรุ่งนี้ไปกินจุปิดท้ายก่อนกลับ พาพ่อไปกินจุพรุ่งนี้ วันนี้จะกินจุก็รู้สึกมันติดต่อกันหลายวัน กินพอๆมื้ออื่นเนาะ
อือฮึ
มื้ออื่นไปกินจุปิดท้ายสักหน่อย
น้ำจิ้มไก่วิเชียรบุรี
ตั้งกล้องหรอวะ
กินเลยจะกินเลย
เหรอจะไม่กินหรอ
เดี๋ยวกิน ก็ถ่ายให้ก่อน
เอาไป เคยลืมขนมจีนไม่ลืมหรอกขนมจีนหมด คนแบบเยอะมาก คือถามว่า ไก่ทำมาแล้วกี่ตัว ทำไมหมดบ่ายโมงหมดแล้ว บอกวันนี้มีไก่น้อย อร่อยมากมาก ถูกใจที่สุดในโลกเลยร้านนี้
อืม สุดยอดเนาะ พอเรากินเลย
พอกินไหมฮะ แซ่บแซ่บแซ่บขาดขนมจีน กินอันนี้มัน
หนัง อ้วนป่ะหนัง
ไก่ มันเป็นไก่ย่างนะมันเลยเหม็นควันนิดนึงนะแต่ก็อร่อยของเขานะ
อือฮึ
ตั้งกล้องเลยฮะ ตั้งกล้อง
นี่ของค่อยนะ
เห็นจะกินด้วย
เห็นอยู่
ใครมาเลย
ไม่เห็นพ่อหรอ
เห็นพ่อแล้วไม่เห็นเจ้าเจ้าวันนี้พ่อ แล้วก็
อืม
เจ้าอยากอันนี้ ละอย่าละเก้าอี้จะพังลุกขึ้นลุกเจ้าน้ำหนัก100 กว่านะลุกขึ้นหน่อยหนึ่ง
ลุกแล้วพอแล้วนี่
คิดว่าจะเบาหรอเก้าอี้ขาเป๋เลย
ร้อยกว่าอะไร99บอกแล้ว
100 กว่า
เขียนนี่เลยดิ เอ้ย อิ่มตั้งแต่เช้าเอง
<laughs> อิ่มก็ต้องกิน
พ่อ ตื่นที่วันตอนนี้จะกิน ตื่นแล้วก็กิน
ตื่นมาก็กิน กระหายส้มตำไม่ได้กินมาหลายวันแล้วกระหายมากเลย
ขายดีไหมไอ้ร้าน ไก่ที่ชลบุรี
ไม่รู้เลย แซ่บบ่พอ ปูมาด้วยสดๆ แซ่บอยู่ตำปูมา
ปูทะเลเนาะ
จ้ะ จานละ100นะตำปูมา
เนอะ
ถือว่า เขาใส่ให้3ตัวเขาบอก จานละ100มี3ตัว ลูกค้าเข้ามาบอกไก่หมดเขาก็ออกไปทั้ง2-3คน
เนอะ น่าจะเยอะนะ ลองมาพ่ออิ่มเหรอไม่ อิ่ม น่าจะเช้า
ถือว่าเขาไม่ได้กินอะไรหรอกเช้า ไม่กินข้าวสักคำ
พ่อเลย อิ่มถึงตอนนี้
เนอะ nangnaree น้ำหนักลดแล้วนะคะ ลดไปกิโลนึงแล้ว ว้าย
นะ
น้อง ถามพ่อเฒ่าหลายวันแล้วว่าอยากกินตำปูมาไหมพ่อเฒ่าบอกกินได้ เมื่อวานมีซาวเสียงว่า ระหว่างกับที่เรากินอาหารญี่ปุ่นนะ แล้วมันไม่ค่อย จะชอบกันเท่าไหร่ ถามพ่อเฒ่าว่า อยากจะกิน จุเนื้อหรืออยากกินส้มตำปูม้า พ่อเฒ่าบอกส้มตำปูม้าดีกว่าอย่างนี้นะวันนั้น ค่อยเกือบหมดแล้วของค่อย
อิ่ม
อิ่มอิ่มบ่นอิ่มยังกินอยู่เลย พอแล้วอิ่มก็พอ <laughs>
กลัวเหลือ
เหลือ ค่อยอร่อยมาก อร่อยที่สุดในโลกเลยส้มตำเลย
ต้องทำแบบนี้อร่อย
เนาะ ไม่รู้จะบรรยายยังไง อร่อยจริงๆ ชอบจริงๆเลย
ก็พอแล้วเหรอ
ยัง เปลี่ยน location จ้ะ เย็นนี้ teacher แพมมี่มานะคะ เย็นนี้ จะเอาอะไรให้ teacher แพมมี่กินดีเนาะ ทำอะไรดี
ไก่ กุ้งย่างนะ กุ้งเผาเลยอะ กุ้งมาสัก2 โล มาเผากินกินปูก็กินได้ด้วยเหลือก็ปลาเผา
ลุงนี้ซื้อที่กาดหลวงอ่ะกุ้งเยอะแยะ
ดีไหม
กระดูก
ทานไหมกุ้งเนี่ย
ไม่รู้นะ ถ้าเป็นกุ้งนั่นน่ะ กุ้งเทิงอ่ะนะ โล250
ทำน้ำจิ้มแซ่บๆนะ ซื้อน้ำจิ้มมาเลยก็ได้
ให้ไม่ตำไม่ตำอร่อย เนี่ย เส้นมะละกอแข็งเหนียวไหมวันนี้ พ่อเคี่ยวดีกับ
พูดจริงหรือเปล่า
พูดจริง เดี๋ยวเอาขนมเส้นลงไปสดมัน
อิ่ม
ซื้อมาหุงไม่ออกเลย จะกินน้ำหอมเมื่อไหร่ โอ้
กินเที่ยงคิดถึงข้าวเย็นแล้ว ไม่กิน
เลย
นะพ่อนะ ไม่กินหรอกอ้วน หนังชวนให้ยาก กินหนัง
ก็พอเท่าอยู่บ้านก็อันนี้ไง อยู่บ้านเรานู่นก็ กินธรรมดาธรรมดาไง
กินหนังไก่พอละ
มานี่ก็เลยพาพ่อเฒ่าตะเวนกิน รู้นะชอบอะไรที่สุด จุนั่นเองนะ
ผมไม่กินข้าว ผมไม่ค่อยชอบหรอก กินได้
เหมือนเส้นมะละกอมันเหนียวแล้วก็เจ็บฟัน
ตอนใส่การตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
หืม
ตอนนี้เหงื่อน่าออกเยอะนะ
มันเหนื่อยเหงื่อร้อน
เนอะ
เหงื่อคนละเยอะคนละเหงื่อกัน เป็นปีเป็นลมตาย ร้อนจะตาย พอละ กินหมดเกลี้ยงเลย
ไม่รู้กินกิน
โอเค อร่อยแบบไม่มีคำบรรยายจริงๆ ส้มตำร้านนี้ไปละ
ครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาครับ
บาย